เล่าไปเรื่อย เสือสมิง เรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิงที่เกิดขึ้นจากพระธุดงค์รูปหนึ่งนั้น เล่าขานกันมานานในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคเหนือที่โอบล้อมด้วยภูเขาและป่าลึก ชาวบ้านต่างพูดกันเบาๆเมื่อถึงยามค่ำคืนว่า หากเข้าไปในดงป่าแถบห้วยคำแสนก็อาจได้ยินเสียงเสือร้องก้องสะท้อนกลับมา บ้างก็ว่าเป็นเสือจริง บ้างก็ว่าเป็นเสียงของผีเสือสมิงที่เร่ร่อนออกมา ในวันนั้นช่วงบ่ายแก่ๆแดดลอดผ่านยอดไม้ลงมาเป็นลำๆขณะที่พรานดูแกเป็นชายวัยกลางคนรูปร่างสูงใหญ่ไว้หนวดเครารุงรังเดินย่ำอยู่บนเส้นทางดินในป่า ปืนลูกซองยาวพาดบ่า กระต่ายป่าที่ล่าได้สองตัวห้อยตองแต่งอยู่ปลายกระบอกปืน เขากำลังจะมุ่งหน้ากลับหมู่บ้านเพราะตะวันใกล้จะตกดิน วันนี้ได้มาแค่สองตัวเองหรือวะ พรานดูบ่นพึมพำกับตัวเอง เสียงลมพัดผ่านใบไม้ทำให้บรรยากาศเงียบวังเวงยิ่งขึ้น ทันใดนั้นเสียงคำรามของเสือก็ดังขึ้นจากด้านข้างไม่ไกลจากทางที่เขาเดินมามากนัก เสียงนั้นก้องสะท้อนจนทำให้หัวใจเต้นแรง ฝีเท้าที่ก้าวอย่างมั่นใจเมื่อครู่ต้องหยุดชะงักทันที พรานดูรีบเหลียวซ้ายแลขวามองหาที่กำบังก่อนจะก้มตัวหลบเข้าหลังพุ่มไม้หนาทึบ เอาแล้วเสือแน่ๆแต่ทำไมมันถึงไม่เคลื่อนไหว เขาคิดในใจเพราะเสียงคำรามนั้นไม่ได้ดังเข้ามาใกล้หรือไกลออกไป มันยังคงอยู่ตรงจุดเดิมราวกับเสือตัวนั้นกำลังเฝ้าคอยอะไรบางอย่าง ใจหนึ่งก็อยากรีบกลับบ้านเพราะฟ้าใกล้ค่ำแต่อีกใจหนึ่งก็กลัวว่าหากเดินต่อไปอาจจะถูกมันดักทำร้ายก็ได้ พรานดูจึงตัดสินใจแน่วแน่ เขาขึ้นลำปืนคู่กายเดินช้าๆตามหาเสียงนั้นเพื่อดูให้แน่ใจ พอเดินอ้อมกอไม้ใหญ่ออกไปเขาก็ต้องเบิกตากว้างเมื่อเห็นเสือตัวหนึ่ง มันผอมโซขนกรังแห้งเกรอะกรังเหมือนสัตว์ป่วย แต่สายตากลับดุดันไม่ต่างจากเสือที่ยังแข็งแรง เสือตัวนั้นยืนหันหน้าเข้าหาชายชรารูปหนึ่งในผ้าเหลืองที่นั่งขัดสมาธิอยู่บนโขดหิน พรานดูไม่คิดอะไรต่อรีบเล็งปืนแล้วเหนี่ยวไกทันที ปัง เสียงปืนดังก้องกระสุนพุ่งเข้าใส่ร่างเสือตรงหน้าเต็มๆมันผงะหงายไปชั่วขณะก่อนจะกระโจนหนีหายไปในความมืดของป่าอย่างรวดเร็ว พระธุดงค์รูปนั้นยังคงนั่งสงบนิ่ง หลับตาอยู่เหมือนไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น พรานดูหอมหายใจเหนื่อย รีบวิ่งเข้าไปใกล้แล้วถามด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก หลวงตา เป็นอะไรหรือเปล่าขอรับ เกือบไปแล้วนะเมื่อกี้ เสือมันจ้องจะขย่ำท่านอยู่แท้ๆ แต่พระธุดงค์ยังคงไม่ลืมตา เพียงยกมือขึ้นช้าๆ แล้วกล่าวเบาๆว่า โยม อย่าห่วงเลย ชีวิตเราย่อมเป็นไปตามกรรม ถึงเวลาก็ต้องไป ไม่มีใครหนีได้ พรานดูได้ยินดังนั้นจึงอึ้งไปชั่วขณะ เขามองร่างพระชราที่นั่งนิ่งสงบ ทั้งที่เพิ่งผ่านเหตุการณ์น่าสะพรึงเมื่อครู่ ก็อดคิดไม่ได้ว่า พระรูปนี้คงต้องมีบารมีไม่น้อยจึงไม่สะทกสะท้านแม้แต่เสือโคร่ง เขาจึงก้มลงกราบด้วยความเคารพ ก่อนจะถอยออกมาอย่างช้าๆ แล้วรีบเร่งฝีเท้ากลับเข้าหมู่บ้านก่อนฟ้าจะมืด รุ่งเช้า พรานดูกลับเข้าป่าอีกครั้งตามวิถีประจำวันของเขา วันนี้เขาตั้งใจจะล่าสัตว์ให้ได้มากกว่าเดิม เพราะกระต่ายสองตัวที่ได้มาเมื่อวานคงพอเลี้ยงลูกเมียได้แค่สองวันก็หมด ก่อนออกเดินทาง ภรรยาของเขาได้ห่อข้าวเหนียว ไก่ปิ้งและกล้วยน้ำว้าใส่ห่อผ้าพร้อมกับน้ำดื่มเล็กน้อยให้เขา พรานดูจึงนึกถึงหลวงตาชราที่เจอเมื่อวาน แล้วเอ่ยขึ้นว่า เมียเอ๋ย วันนี้ข้าจะเอาข้าวเผื่อหลวงตาท่านด้วย ดูท่าท่านผอมบางนัก ขืนปล่อยไว้คงไม่มีแรงธุดงค์หรอก แม่คำพยักหน้าเบาๆ ดีแล้วพี่ คนแก่ในป่าคงลำบากนัก ฝากข้าวนี่ให้ท่านด้วย พรานดูรับห่อข้าวกับน้ำดื่มยัดใส่ย่าม พร้อมแบกปืนคู่ใจออกเดินเท้าเข้าป่าอีกครั้ง เขามุ่งหน้าไปยังจุดที่เคยเจอหลวงตาเมื่อวาน แต่เมื่อไปถึงกลับไม่พบแล้ว รอยปักกลดยังอยู่ แต่ตัวท่านหายไปเหมือนเคลื่อนย้ายไปธุดงค์ที่อื่น พรานดูได้แต่ถอนหายใจ แล้วพึมพำว่า สงสัยท่านจะออกเดินทางต่อเสียแล้ว เขาจึงเดินลึกเข้าไปอีก หวังว่าจะได้สัตว์ใหญ่สักตัวเพื่อแบ่งปันกับครอบครัวและเพื่อนบ้าน แต่สิ่งที่พบกลับทำให้หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง รอบทางเต็มไปด้วยซากสัตว์ตาย ทั้งเก่าและใหม่ บางซากยังมีเลือดซึม บางซากเหลือแต่โครงกระดูกที่ถูกกัดแทะ ที่นี่คงเป็นถิ่นหากินของเสือแน่ๆ พรานดูคิดพลางกำปืนแน่นขึ้น เขาเดินระวังยิ่งกว่าเดิม ป่าแถบนี้อุดมสมบูรณ์มาก ต้นไม้ใหญ่สูงตระหง่าน เสียงนกและแมลงเงียบกริบผิดปกติ ราวกับทุกชีวิตในป่าหายไปเพราะหวาดกลัวบางสิ่ง เดินไปจนเกือบเที่ยง เขายังไม่พบร่องรอยสัตว์ใหญ่เหมือนที่คาด แต่สายตาก็เหลือบไปเห็นร่างหลวงตาอีกครั้ง ท่านนั่งสงบอยู่ใต้ต้นไม้เล็กๆ ไม่ห่างจากลานหิน พรานดูหยุดมองด้วยความแปลกใจ เอ๊ะ เมื่อกี้ข้าเพิ่งไม่เจอท่านที่กดตรงโน้นเอง ทำไมมาอยู่นี่ได้เล่า แต่เมื่อเห็นว่าท่านยังคงนั่งสมาธิอย่างสงบ ก็ไม่กล้าไปรบกวน อีกทั้งเวลาฉันเพลก็ผ่านไปแล้ว เขาจึงเก็บข้าวที่ห่อมาไว้ในย่าม มุ่งหน้าลึกเข้าไปอีกด้านเพื่อหาที่ล่าสัตว์ ไม่นาน เขาก็มาถึงโก่งดินเล็กๆ ที่มีรอยสัตว์มากมาย ทั้งรอยเก้ง กวางและหมูป่า พรานดูยิ้มออกมาเล็กน้อย ที่นี่แหละ เหมาะจะทำห้างรอ เขาใช้เวลาทั้งบ่ายในการหักกิ่งไม้ มัดเป็นห้างเล็กๆ อยู่บนต้นไม้ใหญ่ใกล้โป่งนั้น เสร็จแล้วก็ขึ้นไปนั่งพัก เอนหลังหลับตาเพียงครู่เดียว เสียงคำรามของเสือก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนและก้องไปทั่วทั้งป่า พรานดูสะดุ้งตื่น รีบยกปืนขึ้นมากอดแน่น หัวใจเต้นแรง เขามองไปรอบๆ ความมืดเริ่มคลืบเข้ามา เขานึกถึงหลวงตาอีกครั้ง ใจหวั่นว่าจะเกิดอันตราย แต่ท่านคงไม่เป็นอะไรหรอก เขาปลอบใจตัวเอง ก่อนจะเปลี่ยนลูกซองธรรมดาออก แล้วใส่กระสุนอาคมที่พ่อเคยให้ไว้แทน พรานดูลูบปลายกระบอกเปลือนเบาๆ พลางพึมคำในใจว่า ปู่เคยบอกไว้ กระสุนนี่แหละ ใช้ได้เฉพาะกับของที่มิใช่เพียงสัตว์ธรรมดา หากเจอเสือสมิงจริงๆ มันจะเป็นตัวชี้ชะตา บรรยากาศรอบโป่งดินเงียบงันจนผิดสังเกต ไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีดร้อง ราวกับทุกชีวิตในป่าถูกกดทับด้วยความลี้ลับบางอย่าง ลมเย็นวูบหนึ่งพัดมาปะทะหน้าพรานดู เขาเผลอกำปืนแน่นขึ้นอีกครั้ง กึก กึก เสียงฝีเท้าหนักๆก้าวย่ำลงบนใบไม้แห้งดังแว่วมา พรานดูเพ่งสายตาไปยังความมืดเบื้องหน้า ไม่นานนักเงาร่างใหญ่โตก็ปรากฏออกมา เสือโคร่งผอมโซตัวเดิม มันย่างสามขุมออกจากเงาต้นไม้ สายตาคมวาวสะท้อนกับแสงจันทร์ พรานดูกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก หายใจหอบเหนื่อย ความกลัวแล่นขึ้นมาจับหัวใจ แต่สัญชาตญาณพรานทำให้เขาไม่ละสายตาจากมัน เฮ้ย เอ็งจะเอายังไงกับข้า เขาพึมพำเบาๆเหมือนพูดกับมัน เสือโคร่งเยื้อมนิ่งอยู่กลางโป่ง ก่อนจะค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองตรงมาที่ห้าวไม้ ราวกับรู้ว่าพรานดูซ่านตัวอยู่ตรงนั้น เป็นไปได้ยังไง มันเห็นข้าแน่ๆ พรานดูกัดฟันแน่น ยกปืนขึ้นเล็ง ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าอีกชุดหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง เงาคนสี่ห้าคนเดินเข้ามาใกล้ เป็นพรานอีกกลุ่มที่เขารู้จัก คือพรานปิ่น เพื่อนเก่า และลูกน้องอีกสองคน คือหมงและจัน พวกเขาสะพายปืนและถือคบเพลิงส่องสว่าง อ้าว ดู เอ็งมาทำห้างอยู่แถวนี้เหรอ พรานปิ่นตะโกนขึ้น พรานดูรีบโบกมือเป็นเชิงให้เงียบ แต่ก็ไม่ทันแล้ว เสือโคร่งคำรามลั่นจนคบเพลิงแทบดับ ทุกคนหยุดชะงักหน้าซีดเผือด โธ่เว้ย เสือจริงๆด้วย หมงร้องลั่น พรานดูตะโกนเบาแต่หนักแน่น อย่ายิงสุ่มสี่สุ่มห้า นี่มันไม่ใช่เสือธรรมดา มันคือเสือสมิง พรานปิ่นชะงัก เสือสมิงงั้นหรือ เอ็งพูดบ้าอะไรดู ยังไม่ทันได้อธิบาย เสือโคร่งก็พุ่งทะยานเข้าใส่ หมงลั่นปืนใส่เต็มแรง แต่กระสุนกลับเหมือนแค่เฉี่ยวไป ขนมันสะบัดเล็กน้อยก่อนจะกระโจนใส่หมงทันที เลือดสาดกระเซ็นกลางความมืด เสียงร้องโหยหวนดังขึ้นอย่างสยดสยอง หมีเร็ว จันตะโกน แต่เท้ายังไม่ทันก้าว เสือก็หันควับมาพุ่งเข้าใส่อีก พรานดูกัดฟัน ยกปืนขึ้นเล็งเป๊ะ แล้วเหนี่ยวไก ปัง เสียงกระสุนอาคมพุ่งออกกลางหน้าผากเสือเต็มๆ มันผงะถอย ร่างใหญ่โงนเงนก่อนจะล้มลงดิ้นพลาดพลาด เสียงคำรามกลายเป็นเสียงกรีดร้องคล้ายมนุษย์ผสมสัตว์ทำให้ทุกคนขนลุกซู่ พรานปิ่นหน้าซีดเหือด มองเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยสายตาไม่เชื่อว่า นี่มันอะไรกันแน่วะดู พรานดูยังไม่ทันตอบ เขาก็เห็นร่างเสือค่อยๆเปลี่ยนสภาพ ขนหายไป เผยให้เห็นเป็นร่างพระชรานอนนิ่งอยู่แทน หลวงตา พรานดูแทบจะทรุดลงตรงนั้น พรานปิ่นเบิกตาโพลง นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะ พระที่ไหนกลายเป็นเสือได้ เสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้นจากร่างนั้น ก่อนจะขาดหายไปในที่สุด เลือดไหลนองพื้นดิน ทิ้งไว้เพียงร่างพระชราที่มรณภาพอย่างสยดสยอง ทุกคนตกตะลึงเงียบงัน ความกลัวกัดกินหัวใจ จันตัวสั่นงันงก ส่วนพรานปิ่นได้แต่ยกมือไหว้ปากพึมพำว่า ขออย่าให้ข้าเจอแบบนี้อีกเลย
พรานดูหายใจหอบเหนื่อย สายตาพร่ามัวด้วยความสับสนและเสียใจ เขาเดินเข้าไปใกล้ร่างหลวงตาช้าๆ ก้มลงกราบทั้งน้ำตา ข้าขอโทษ หากข้าเป็นคนพรากลมหายใจท่านไป ข้าขออโหสิกรรม รุ่งเช้า เขากลับมาที่หมู่บ้าน พร้อมกับพรานปิ่นและจัน ร่างของหมงไม่มีแม้แต่เศษชิ้นส่วนให้เก็บ ทุกคนเล่าเรื่องราวให้ชาวบ้านฟัง แต่กลับไม่มีใครเชื่อ หลายคนคิดว่าเป็นเพียงเรื่องเล่า หวังให้เด็กกลัวไม่กล้าเข้าป่า กาลเวลาผ่านไป หลายสิบปี เรื่องราวของหลวงตาเสือสมิง ก็ยังถูกเล่าขานต่อกันมาในหมู่บ้านห้วยคำแสน ยามค่ำคืน บางคนยังได้ยินเสียงเสือคำรามก้องมาจากป่าลึก บ้างก็ว่าเป็นวิญญาณหลวงตาที่ไม่ได้ไปผุดไปเกิด บ้างก็ว่าเป็นเสือสมิงตนใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้นแทนที่ จนถึงทุกวันนี้ ก็ยังไม่มีใครตอบได้ว่า เรื่องนั้นคือความจริง หรือเป็นเพียงตำนานลี้ลับของป่าดงดิบ ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกเลย
ไว้พบกันใหม่